เหงื่อแตกเลย SK-II มีสูตรระงับเหงื่อไหมครับ ผมเหงื่อเยอะมาก นะครับผม เอาล่ะเอาล่ะสนุกสนานกันไหมฮะ สนุกนะ หลายคนยังเงียบอยู่นะครับวันนี้นะฮะ ตื่นกันยัง ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับผมวันนี้ มี The Star 11 นะครับผม ไปดูกันหรือเปล่าวันนี้ เชียร์ใครเชียร์ใคร อะไรนะ ผมไม่ได้ประกวด แต่รู้แหละว่ามันก็นะ มันก็ทำใจลำบากนะครับผมที่ต้องมา คือโหวตคนที่เราไม่รักอะไรเงี้ยนะ แต่ก็อยากให้ช่วยโหวตน้องๆนะครับเพราะว่าน้องๆทุกคนปีนี้เนี่ยมีความสามารถเยอะมากๆแล้วก็ผมได้ไปเห็นกับตามาแล้วได้ไปร้องมาแล้วกับน้องมาตังเมื่อวีคที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่น้องมาตังที่เก่งนะครับผมทุกคนที่ประกวดเนี่ยมีความสามารถมากๆแล้วก็ อยากให้ทุกคนช่วยกันโหวตน้องๆนะครับเพราะว่าปีนี้ก็ ทุกคนต้องการกำลังใจนะครับหลายๆคนที่มีความสามารถยังต้องการแรงโหวตจากทุกคนอยู่นะครับผมเอาละฮะเพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผม อยากฟังอยากฟัง เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผมนะครับผมที่ วันนี้นั้น ครับ คือผมขออนุญาต สื่อสารข้อมูลเพลงนี้ให้กับทุกคนได้อยู่ที่นี้ได้ฟังก่อนว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีที่มาที่ไปยังไง นะครับผมนะฮะ เพลงนี้ครับ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผมนะครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่ผม ตั้งใจทำมากๆนะครับผมในการที่จะให้ทุกคนได้ฟังซิงเกิลนี้แล้วก็ ออกมาเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากๆจริงๆนะครับด้วย ดนตรีที่มีความเป็น อะคูสติกนะครับผมกีตาร์ชิ้นเดียวแล้วก็ได้เล่าสื่อสารถึงความรักที่เรารู้สึกว่าเรามีความรักให้ใครสักคนหนึ่งที่ ไม่ต้องการให้เขานั้นมีความรู้สึกดีๆตอบแทนกลับมา เธอจะยังไงไม่รู้แหละ แต่เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ ร้องไห้หนักมาก
เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ มานานแล้ว ฉันนั้นเป็นคนแบบนี้ เท่าที่มีก็แค่หัวใจ เธอจะมองกันแบบไหน ไม่รู้เลย อาจเป็นเพราะตัวฉันมันโง่เกินไป เจ็บแค่ไหน งมงายกับคำว่ารัก เธอไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก ฉันก็ยังจะรักเธออยู่อย่างนี้ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผม เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ เพราะเปล่า เพราะก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันนะครับผมดอกจัน123รหัส2310นะครับ โหลดไปฟังกันได้นะครับรับรองว่าคุณนอนหลับฝันดีแน่นอนนะครับเสียงผมจะทำให้คุณนั้นได้ฝันถึง อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ